แต่ในความเป็นจริงแล้วพระองค์ทรงเน้นเรื่องความพอเพียงค่ะ กระทั่งการสร้างเรือตรวจการชายฝั่งที่กองทัพเรือสร้างเองนั้น ทรงมีความเห็นว่าเล็กเกินไป อยากรู้ว่าที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าว่าน่านน้ำเราตื้นเกินไปที่จะมีเรือดำน้ำจริงไหมยายช่วยอธิบายข้อนี้หน่อยจ้ะ แต่ในความเป็นจริงแล้วพระองค์ทรงเน้นเรื่องความพอเพียงค่ะ กระทั่งการสร้างเรือตรวจการชายฝั่งที่กองทัพเรือสร้างเองนั้น ทรงมีความเห็นว่าเล็กเกินไป ยายจะลองอธิบายหรือว่าตีความพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่เก้าให้ฟังนะคะ แต่ก่อนอื่นยายขออนุญาตยกกระแสพระราชดำรัสขึ้นมาพูดให้ฟังก่อนค่ะ กระแสพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่เก้าเมื่อวันที่สี่ธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบ เราสร้างเรือ เราสร้างเรือให้พอเพียง เรือตรวจการใกล้ฝั่งนั้นน่ะ มันไม่พอเพียง มันเล็กเกินไป ยังเล็กเกินไปก็ควรจะใหญ่กว่านี้หน่อย แต่ถ้าใหญ่เกินไปไม่พอเพียง ถ้าลึกเกินไปก็ไม่พอเพียง เรือที่เขาจะทำ เรือดำน้ำน่ะ ดำลงไปปักเลนเลย นี่เดี๋ยวเขาโกรธเอา เรือแล่นไป ลงไป ดำน้ำไม่พอ ใครมาเครื่องบินเห็นแจ๋วเลย ต้องไปจมเลน ถึงจะไม่เห็น แล่นแล่นไปปักเลน ถ้าอยากไปที่ที่ลึก ก็ไปอยู่นอกเส้น ก็รู้สึกว้าเหว่ นี่คือกระแสพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ ยายขออนุญาตตีความกระแสพระราชดำรัสค่ะ ซึ่งในการเผยแพร่กระแสพระราชดำรัสส่วนใหญ่ของคนที่ไม่เห็นด้วยกับการซื้อเรือดำน้ำก็มักจะเอาข้อความที่บอกว่าปากเลน หรือไม่ก็บอกว่าใครมาเครื่องบินเห็นแจ๋วเลย บอกว่าตื้นเกินไป ปฏิบัติการได้ไม่ต่อเนื่อง ไม่พอเพียง ต้องใหญ่กว่านี้ค่ะ แต่ถ้าใหญ่เกินไปก็ไม่พอเพียง เพราะจะแล่นเข้าอ่าวไทยที่ค่อนข้างตื้นได้ลำบาก มาถึงเรื่องเรือดำน้ำกันบ้างนะคะ เรือดำน้ำทรงกล่าวไว้ว่า ถ้าอยากไปที่ลึกก็ต้องอยู่นอกเส้นทางก็รู้สึกว้าเหว่เพราะเรือดำน้ำของไทย หากลำใหญ่เกินไปก็ไม่พอเพียง ดำน้ำในอ่าวไทยไม่ได้ต้องออกไปทะเลหลวง ซึ่งไม่น่าจะพอเพียงไม่น่าจะเหมาะสมหรือไม่น่าจะคุ้มค่า การตีความพระราชดำรัสแบบนี้ พระองค์ไม่ได้หมายความว่าไม่ควรมีเรือดำน้ำไม่ควรซื้อเรือดำน้ำพระองค์ไม่ได้หมายความแบบนั้น แต่กระแสพระราชดำรัสเน้นเรื่องความพอเพียงให้เหมาะสมกับน่านน้ำดังนั้นกระแสพระราชดำรัสนี้ฝ่ายรัฐบาลผู้รับผิดชอบที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ควรจะต้องน้อมนำพระราชดำรัสไปดำเนินการไปปฏิบัติการให้อย่างเหมาะสม คุ้มค่าและให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประเทศชาติต่อไป นี่คือสิ่งที่เราคนไทยทุกคนควรน้อมนำมาดำเนินการและปฏิบัติการค่ะ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ